ก็แน่นอนนะครับสำหรับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD ถ้าเราอยากจะใช้งานคล่องนะครับใช้งานคำสั่งพื้นฐานได้เยอะๆ นอกเหนือจากการดูวิดีโอนะครับอีกจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือการที่เราควรจะมีหนังสือเอาไว้อ่านทบทวนเวลาที่ไม่ได้อยู่ที่หน้าจอนะครับดังนั้นผมแนะนำหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือ AutoCAD 2025 ฉบับสมบูรณ์นะครับในนี้มีการสอนการใช้งานคำสั่งพื้นฐาน ผมจะให้ดูในส่วนของหัวข้อที่มีการสอนก่อนนะครับ จากนั้นเพื่อนๆน้องๆก็ลองไปดูว่าในวิดีโอที่ผมทำขึ้น ซึ่งแน่นอนไม่ได้เหมือนกับหนังสือทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่าให้เห็นว่าคำสั่งพื้นฐานบางคำสั่งเนี่ยถ้าเราใช้งานได้คล่องมันก็จะสามารถช่วยในเรื่องของเวลาในการทำงานได้นะครับ จุดที่ผมอยากให้ดูก็คือคำสั่งพื้นฐาน ในส่วนของบทที่2นะครับ ในส่วนของบทที่ 2 เพื่อนๆจะเห็นคำสั่ง erase ใช่ไหมครับ คีย์ลัดคือ e ซึ่งมีสอนอยู่ในหน้า 89 นะ อันนี้คือในหนังสือเล่มนี้มีสอน แล้วก็บอกรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนนะครับ ดังนั้นไม่พลาดนะครับ ถ้าเราอยากจะใช้งานคำสั่งพื้นฐาน เราต้องแน่ใจว่าหนังสือเล่มนั้น มีการสอนการใช้งานจริง ๆ หรือไม่ เดี๋ยวไปดูวิดีโอด้วยกันเลยนะครับผม
การใช้งานคำสั่งยางลบเราสามารถพิมพ์คีย์ลัดหรือกดไปที่เมนูไอคอนได้นะครับ แล้วก็ต้องใช้งานควบคู่ไปกับการ select object นะครับ การ select object ในที่นี้มีการคลิกเลือก object แบบตรงๆนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือการคลุมชิ้นงาน การคลุมชิ้นงานแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ แบบแรกการคลุมแบบนี้จากขวาบนนะครับ ลงมาซ้ายล่างเรียกว่า crossing นะครับ และจากซ้ายบนลงมาขวาล่างแบบนี้เรียกว่าแบบ Windows นะครับ การเลือกใช้งานแบบ crossing นะครับ ชิ้นงานนะครับดูว่ารูปแบบของการเลือกติดชิ้นงานตัวไหน โปรแกรมก็จะทำการเลือกชิ้นงานทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นการเลือกแบบ Windows นะครับ โปรแกรมจะเลือกเฉพาะตัวที่คลุมมิดเท่านั้น เรามาทดสอบนะครับ ผมจะทำการลบหน้าต่างจุดนี้ออกไป พิมพ์ตัว E นะครับ กด Enter ไปหนึ่งครั้ง ผมเลือกชิ้นงานแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ รูปแบบการเลือกชิ้นงานก็จะเอาเฉพาะตัวที่คลุมมิดนะครับ แต่ถ้าเป็นการเลือกตรงๆ เราสามารถคลิกที่ชิ้นงาน หรือเลือกแบบ crossing แล้วก็พิมพ์ตัว E Enter ไปได้เลยนะครับผม